อิสระศรีทะโลไม่เรียกนาธาน เจมส์กองหลังบาร์นลีย์มาร่วมทัพทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในศึกชิงแชมป์อาเซียน มีเวลาเก็บตัว หนึ่ง สัปดาห์ก่อนออกศึก ดราม่าฟุตซอลมาดามแป๋มเดือดหลังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียกนักเตะในสังกัดแต่ไม่ติดต่อผ่านสโมสร ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ป เรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางของเราด้วยนะครับความพร้อมของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับที่จะลงฟาดแข้งในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ครับโดยทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับกัมพูชาบรูไนและก็เมียนมาโดยการแข่งขันครั้งนี้จะใช้ สอง สนามฟาดแข้งก็คือสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง และก็สนามระยองสเตเดียมหรือว่าสนามเก่าของทีมปตทระยองที่ยุบทีมไปแล้วนั่นเองครับโดยการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก่อนลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ครับที่หางโจวประเทศจีนระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึง แปด ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็เป็นการเตรียมตัวก่อนศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครับระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสอง กันยายนนะครับโดยทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอช นะครับร่วมกับมาเลเซียบังกลาเทศแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับเพื่อคว้าตั๋วไปลุยรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในปีหน้าซึ่งมีตั๋วไปแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกเกมเป็นเดิมพันครับโดยอิสระศรีทะโลครับเฮดโค้ชก็ได้มีการเปิดเผยถึงความพร้อมของทีมนะครับว่าทีมจะมีการเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับซึ่งก็มีเวลาเก็บตัวราวหนึ่งสัปดาห์นะครับก่อนที่เกมการแข่งขันนัดแรกจะเริ่มขึ้นนะครับโดยโค้ชหระเผยว่าเป็นเวลาที่เพียงพอในการเก็บตัวอย่างแน่นอนนะครับเพราะช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเป็นช่วงที่ฟุตบอลไทยลีกเปิดฤดูกาลและกำลังแข่งขันอยู่และการแข่งขันครั้งนี้ก็ไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับส่วนการเรียกนักเตะนั้นต้องรอประเมินอีกครั้งนะครับแต่ว่าโค้ชหระก็ยืนยันว่าไม่ได้เรียกตัวนาธาน เจมส์ครับกองหลังร่างยักษ์ที่เพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพกับสโมสรบาร์นลีย์มาร่วมทีมนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงชื่อหรือว่าใส่ชื่อในระบบไว้นั่นเองนะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะทำผลงานได้ดีในช่วงปรีซีซั่นกับทีมเองก็ตามครับโดยนาธาน เจมส์นะครับเป็นคนไทยที่ไปเติบโตที่ประเทศอังกฤษครับแล้วก็เป็นน้องชายของลีออนเจมส์นะครับกองกลางทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่เพิ่งเซ็นสัญญาไปร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งนาธานนะครับมีความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยถูกซาบาดอร์ บาเรโร กาเซียครับเฮดโค้ชชาวสเปนเรียกตัวมาติดทีมชุดชิงแชมป์อาเซียนเมื่อปี สอง พันยี่สิบสอง มาแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับนาธานเคยเซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรเบอร์ลี่นะครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับสโมสรบาร์นลีย์รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ในระดับเยาวชนด้วยการเอาชนะชาลตัน หก ประตูต่อ ห้า นะครับซึ่งเกมดังกล่าวเนี่ยนาธาน เจมส์ก็เป็นคนทำประตูให้กับทีมด้วยนะครับในการยิงจุดโทษชนะไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ ห้า หลังเสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที สอง ประตูต่อ สอง นะครับทำให้เขาถูกทีมเจ้าตูบบาร์นลีย์ครับจับเซ็นสัญญาอาชีพโดยเขาจะอยู่ในทีมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าบ๊อบบี้ฮัสเซลนะครับผู้จัดการทีมอะคาเดมี่เผยว่านาธานเนี่ยเป็นกองหลังที่ทักษะสูงนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติทุกอย่างครบถ้วนที่จะเป็นกองหลังชั้นดีนะครับตอนนี้ก็ต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเองเพื่อก้าวไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แล้วก็ทางสโมสรมีความคาดหวังในตัวเขาเป็นอย่างมากนะครับในการก้าวไปเป็นนักเตะกำลังสำคัญของทีมในอนาคตแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับนาธานก็ถูกสโมสรบาร์นลีย์ดันขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่ในฟุตบอลนัดอุ่นเครื่อง pre-season แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสลงสนามสองนัดแล้วก็ฟอร์มการเล่นถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเรียกว่านาธานอนาคตในการเล่นยุโรปสดใสเลยทีเดียวแล้วก็มีโอกาสสำคัญนะครับที่เขาจะเป็นกำลังสำคัญในการเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตนะครับกลายเป็นกระแสดราม่านะครับหลังจากเกมนัดอุ่นเครื่องระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ต้องถูกยกเลิกไปเพราะว่าฝนถล่มสนามราชมังคลากีฬาสถานไม่พร้อมใช้งานนะครับโดยล่าสุดนะครับดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการเปิดเผยความคืบหน้านะครับว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานมีการตั้งงบประมาณในการซ่อมบำรุงทุกปีครับแต่ด้วยสนามมีอายุมากกว่า สามสิบ ปีทำให้ต้องปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อยกระดับทั้งระบบให้ทันสมัยนะครับแล้วก็ต้องใช้งบประมาณจากกกท.โดยทางกกท.นะครับก็ได้มีการวางแผนในการปรับปรุงสนามแห่งนี้ครั้งใหญ่ครับด้วยการดึงภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนเพื่อทำให้สนามแห่งนี้กลับมาใหม่แล้วก็ทันสมัยอีกครั้งนะครับโดยทางกกท.นะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนนะครับรอการอนุมัติแผนปรับปรุงกกท.หัวหมากพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ไร่นะครับในโครงการ Smart National Sport Park ครับที่จะดึงภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนครับภายใต้งบประมาณสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับในระยะเวลาการดำเนินงาน สาม เฟสครับการปรับปรุงสนามราชมังคลากีฬาสถานจะอยู่ในเฟสแรกครับซึ่งที่ผ่านมาได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการแล้วสองครั้งหากผ่านการพิจารณาอีกหนึ่งครั้งคาดว่าในประมาณอีกสามเดือนข้างหน้าครับก็จะมีการเปิดให้ภาคเอกชนเข้ามาประมูลเพื่อเสนอแผนต่างๆครับส่วน ราคาค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับแบบแผนที่ภาคเอกชนเสนอนะครับเมื่อปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับภาคเอกชนที่เข้ามาลงทุนจะได้สิทธิ์ในการบริหารจัดการอีกด้วยนะครับต้องมาติดตามนะครับว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานจะมีการปรับปรุงใหม่และก็จะมีความไฉไลสมกับสนามกีฬาแห่งชาติขนาดไหนครับก็ยับไปที่เรื่องดราม่าของฟุตซอลไทยกันบ้างนะครับหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบ ขุนพลนักฟุตซอลทีมชาติไทยครับชุดทำศึกฟุตซอลอุ่นเครื่องนะครับคอนติเนนทัลระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนี้ที่บางกอกอารีนานะครับล่าสุดบอสแป๋มนะครับเกศสุดาเป่งเรืองประธานสโมสรแบล็คเพร์ลยูไนเต็ดครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความตำหนิสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับว่าติดต่อนักเตะไปเล่นทีมชาติแต่ไม่ส่งเอกสารขอตัวถึงสโมสรนะครับโดยมีการโทรติดต่อนักเตะเองนะครับโดยข้อความดังกล่าวนะครับบอสแป๋มก็มีการเปิดเผยว่าจะมาเอานักกีฬาฟุตซอลของเราไปสมาคมกีฬาฟุตบอลเคยติดต่อกับสโมสรไหมคะโทรคุยตรงเองไม่เคยผ่านสโมสรเผื่อไม่รู้นักเตะนักกีฬามีสังกัดสโมสรแล้วก็สโมสรก็ดูแลนักกีฬาอย่างดีที่สุดไม่ใช่ไม่ให้นักกีฬาไปนะครับไม่ใช่ไม่อยากช่วยชาติทุกครั้งที่มีชื่อก็ส่งนักกีฬาไปช่วยทุกครั้งแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการติดต่อไม่เคยมีหนังสือแจ้งมาที่สโมสรนะครับยกเว้นครั้งหนึ่งที่ทวงแล้วทวงอีกนะครับนักกีฬาเจ็บมานะครับไม่เคยสนใจไถ่ถามนะครับค่ารักษาทุกบาททุกสตางค์สโมสรเป็นผู้ดูแลทั้งหมดนะครับถึงเวลามาหยิบใช้ใช้เสร็จนักกีฬาที่ไปรับใช้ชาติจะเป็นยังไงก็ช่างหรือนี่ก็มีคำถามมานะครับแต่ว่าทางสโมสรยังยินดีปล่อยนักกีฬาให้เข้าร่วมตามเอกสารที่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันให้เซ็นตอนยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลในลีกนะครับแต่หลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับก็ได้รับการเปิดเผยนะครับว่าทางสมาคมก็ได้มีการส่งหนังสือขอตัวนักกีฬาไปให้กับสโมสรแบล็คเพิร์ลเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนักเตะแบล็คเพิร์ลนะครับที่มีชื่อทำศึกฟุตซอลคอนติเนนทัลครั้งนี้ก็มีอรุษเสนบัตรนะครับธนวัฒน์เกิดบางระจันพิชยุทธกิติพานุวงศ์ครับจรุนเดชหมื่นเที่ยงแล้วก็จุตินันท์รักษาทรัพย์นะครับโดยทีมฟุตซอลไทยจะมีโปรแกรมลงสนามสองนัดนะครับเจอกับเมียนมาแล้วก็เจอกับหมู่เกาะโซโลมอนนะครับแฟนฟุตซอลชาวไทยก็สามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับที่บางกอกอารีนาหรือว่าใครไปไม่ได้นะครับก็ชมการไลฟ์สดทาง เอ ไอ เอส Play นะครับหากใครไปชมที่สนามย้ำอีกทีว่าชมฟรีนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยที่หยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับหากใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ